คนหามใหญ่มักมองคีย์บอร์ด มองทำไมขอสองแปะ
เนี่ยมึงเชื่อไหม แน่ปีนี้
ลุงอะไรมาก่อน1
ยิ้มนะน้อง
2 3 ครับติ๊กตอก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 0พ่อมุงอ่ะ1
ศูนย์ มึงอย่างโง่ศูนย์
2 2ไองูตบกับหนูไหมอีส
1 2 2 ครับ
ลุงผมจะบอกวิธีเป็นชินจังครับอย่างแรกยืนขึ้น
ครับ ยืนขึ้น
หันหลังให้กล้อง
หันหลังให้กล้อง
ถอดกางเกงและสายก้น รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถอะไรเย็นติ๊กตอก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 รถขายน้ำแข็ง
เข็ม รถเบนซ์รถเบนซ์
ผ่านแต่ความน่ารักของลุงดึงเอาไว้
A few moments later.
แฮชแท็กลุงเอแขวเหยิน
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะ
ลุงเอขาคิดถึงจังเลยค่ะพ่อยอดรูสุขสวัสดิ์ของหนู
เซ็นเลยเหรอครับ คิดถึงเหรอ มึงเลยอีเมลอีเหี้ย
ลุงเอครับลุงเคยไปต่างจังหวัดแล้วลืมพกแปรงฟันไป
ครับ ไปต่างจังหวัด ลืมพกแปรงฟัน
เลยขอยืมจูดี้คนอื่นใช้แปรงฟันไหมครับ
เฮ้ยนายเราคือยินหำหน่อยเราจะมาแปรงฟันนะครับ
เอนี่สิริฟังนะข่าวด่วนเด็กอายุ18ลงแรงนานถึง8ชั่วโมง
ครับฟังอยู่ ข่าวด่วน เฮ้ย หุย
ดับคาที่เหตุเกิดจากแบตหมด
เฮ้ย โอ้โหไปถามผมไปบอกพ่อดูนะ
มองกล้องหน่อยครับ
มองกล้องครับ
ใครมองตาลุงเออยู่หำเล็ก
โดนไปที่
คนในติ๊กต็อกที่ดูอยู่เมืองก็ไม่รอด
เรียบร้อย
วันนี้
ไอ้หำเล็กไอ้หำเล็ก
ตอน Minecraft The Movie รวมพลบอสเขียวกับบอสนั่งร้านกับคลาสสิกใหม่สร้างอะไรก็ไม่เสร็จ
ไอ้พวกหำเล็ก ไอ้พวกหำเล็กอีควาย มึงนั่นแหละเขาด่ามึง
ชิงจังหรือสังคังครับลุง
น้องเขาให้พ่อมึงคอยเป็นขังคังเถอะไอ้ควาย
ลุงเอครับ
ครับ
ทำตามที่ผมบอกตั้งใจฟังนะครับ
ได้ครับ ตั้งใจฟังอยู่
หันซ้าย
หันซ้าย
หันขวายืนตรงหันหลังไปซอยโต๊ะ
หันขวา หยุดตัวหันหลังถอยโต๊ะมึงเป็นตามไปตามมาพ่อมึงน้อง
ลุงหล่อเหมือนดาราช่อง 31เลย
เฮ้ย จริงเหรอช่องมันเหรอ
ทรงนี้ไม่น่าครบ32 บาท เงียบ หุบปากแอ
ครับ
ชินจังขึ้นอืด
มึงเลยน้อง
ลุงเอเหมือนอากงผมเลยครับตอนนี้ตายแล้วครับอยากตายตามอากงผมไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียวลุงครับผมขอลองนำสว่านเปิดเบอร์แรงเพื่อนำไปปั่นรูข้ามมิติของลุงได้ไหมครับ
นี่ กันพ่อมกันจอมปลวกจริงเหรอ เอา ให้พ่อมึงบอกเถอะ ครับ น้องรู้พ่อมึงรู้ข้ามมิติ
ผมจะ
เบิร์ดเดย์โทนี่นะ
สวัสดีครับผมโกคูผมขาดดราก้อนบอล1ลูกจะขอพรได้ผมขอหัวลุงได้ไหมครับอ้าวนี่ลูกนิมิต
น้อง มึงเตะโกคูบ้านพ่อมึง
ลุงเอครับตอนนี้ผมเศร้ามากๆเลยครับ
ครับ เป็นอะไรกัน
กูไม่ทันเล่าเลยเมืองก็เฮ้ยสละ
แม่ง
สวัสดีครับ
มีความสุขมากๆนะครับ birthday เป็นกำลังใจให้นะครับ
คิดถึงมากเลยครับรักนะครับ
จริงเหรอ
วันนี้หล่อจังเลยครับแอดมินไม่ใช่เอ
เฮ้ย มึงก็ทักไปบอกมันส่วนตัวไป
เขาว่ากันว่าคนหูตึงจาหำใหญ่
ฮะพูดเลยนะ
ไม่ต้องทำเป็นไม่ได้ยินหรอกหำมึงเล็กพอกับสมองลืมไปสมองมึงไม่มี ลุงเอเอ๋ยถามไรตอบได้
ได้ตอบได้
เอแอน
มด
มด ดีเบิร์ดนกพ่อมุงดีเบิร์ดกะโหลกมุงไงเอ
นก
1 บวก 1ได้เท่าไหร่ครับติ๊กตอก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 เฉลยพ่อตายผมผิดเองไอ้
สอง ได้สอง อืม อืม
พ่อแม่ผมเสียครับแต่มีสิ่งเปลี่ยนชีวิตผมครับผมไปเจอล้อ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
เล่นครับ ลุงเอช่วยผมด้วยฮือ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 ผมติดในห้องครัวฮือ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 ผมออกไม่ได้ฮือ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 ผมติดหม้อ
เป็นอะไรอีกอ่ะ ตัวเนี้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ เอ้าทำไมออกไม่ได้อ่ะ
ลุงครับขอร้องเถอะครับลุงสามารถเอามอไซค์บิ๊กไบค์ยัดดากกลางไลฟ์ได้ไหมครับ
เป็นอะไรอ่ะ น้อง
อีกแล้ว
ชักว่าวง่ายออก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  มาเลย
ผมอยู่เบื้องหลังทุกอย่างโยโกโซวาตาชิโนโซโซเซกิวาตาชิโนเรสึเดจิไกชิโร่คอปเตอร์ดาน่ายาเรยาเร มีเส้นขนลึกลับขึ้นตรงจูดี้ครับทำไงดีคันมาก ไม่ต้องมาบอกกูไอ ลุงปลอบผมหน่อยครับผมเหนื่อยมากทะเลาะกับครอบครัวอยากให้ลุงปลอบครับผมท้อมากทำไรก็ผิดหมด ตอบนะครับแอร์อะไรอยู่บนฟ้าติ๊กตอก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 แอร์โฮสเตสแม่สีแอร์เอเชียไอโง่คนหามใหญ่มักมองคีย์บอร์ดมองทำไมขอสองแปะ
เนี่ยมึงเชื่อไหม เออแน่ปีเนี้ย
ลุงเธอไปใจห่อแต่ถ้าขาดรู้เยี่ยวอดแตกในหันตรูดมานี่เลยหลวงแยดแหม่มทดไม่ไหวแย่
เป็นอะไรกันเล็งแต่ด่ากู
โดเนทก็ขยันด่าเขากันจังไอ้นี่ก็นั่งโง่ให้เขาด่า
เอาไอ้สัตว์มึงก็ด่ากูไหมเนี่ยมึงด่ากูนะ
ลุงเอครับนักเตะคนไหนเกือบตายติ๊กตอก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 เฉลยธีราทรกินยาทัน
หลังห้องอี นักเตะคนไหนเกือบตายวะ
ชูสองนิ้วเป็นคนโง่
ครับ ไม่ได้ชูไหม
เอามือลงเป็นตุ๊ด
มึงแหละ
มองกล้องคือเก ร้องหำเล็ก ลุงเอครับชินจังเป็นตัวละครที่ชอบโชว์นะครับเพราะฉะนั้นลุงเอก็ควรทำตามนะครับ
ครับ โชว์อะไร น้องมึงอย่าให้ช่องกูบินในเช็ค
สาระครับลุงเอน้ำยาล้างจานสามารถเอามาล้างถ้วยได้ครับ
ครับ ครับ แม่กูก็รู้น้องตั้งแต่เด็กแล้วแม่กูก็รู้เรื่องนั้นนะยิ้มนะน้อง
อะไรมาก่อน1 2 3 ครับติ๊กตอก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 0พ่องงอ่ะ1
ศูนย์ มึงอย่างโง่ศูนย์
2 2ไองูตบกับหนูไหมอีส
1 2 2
ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับเอเอเอ
1 2 มันบอกกัน1
ฮะเอฮะเอฮะเอนอนสลารับตาขอชื่นชมลุงเอเลยที่ไม่รับโปรโมทเว็บพนัน
2 2 น้องน่ารักก่อน ว่า เห็นไหม
แล้วทำเว็บพนันของตัวเองจนสำเร็จเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางทูม 88
มึงไปเรียกสารวัตรแจ้มาจับกูให้จบไป
ลุงเอครับผมถามจริงนะครับเคยคิดเชิงอเวนเจอร์ไหมครับไปขโมยถุงมือทานอสมาชักว่าวขอสาระ
ครับ ได้ครับ ยังไงครับเชิงเวนเจอร์ กูสาขโมยถุงมือธานอสสุดท้ายมาชักวาแล้วน้องเบล
ไลค์สุดจะทนกับลุงเอครับครับทำไมเอาอีกแล้วอย่าพูดมากขอโทษครับ
ครับ เอามึงให้ครับเอา ดีแล้วน้องอีก
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดติ๊กตอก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 ตอบมาดีเอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยซอสหอยนางรม
สู้ๆนะครับ ปาวานปาวาน ปาวาน เนี่ย
ลุงเอเคยคิดเชิง
ครับ
multiverse ไหมครับว่าลุงเอในอีกจักรวาลอาจจะมีจูดี้เจ็ดแฉกเจ็ดสีเป็นสายรุ้งเลย
multiverse กูต้องมานั่งจินตนาการว่ากูมีหำเจ็ดแฉกกันเนาะ
เมื่อซีซั่นที่แล้วสมเพศพวกอกหักแล้วมา donate ระหว่างที่ donate แฟนโดนไอ้นั้นใส่ท่าเฮลิคอปเตอร์ละ
โอ้ย น้องท่ายังไงมึงโซโล่กันท่าเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยววันนี้ลุงเอ
คำควงแขนอาจต้องมีเราเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขี้หลวงจงบ้านดอนเมืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
จะมาสาธิตนะครับ การเอาแบบท่าเฮลิคอปเตอร์นะครับให้เรานะครับมุดเข้าไปปักเข้าไปอย่างนี้นะครับ
เพื่อนผมชื่อบีมฝากบอกมันเลิกเล่าได้แล้วครับ
นะฮะ พอเราปักเข้าไปอย่างนี้เราเตรียมตัวนะครับเอาท่าเฮลิคอปเตอร์และนี่คือ3 4 เพลงมาเฮลิคอปเตอร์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 
ลุงครับไอคางซีเครตหน้าซีอุยหัวซีดานจักกะแรซีอิวสะดือซี่ฟูตีนฟานฟีดลิ้นฝานฝูด
เฮลิคอปเตอร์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 
ลุงครับผมเป็นคนใต้ครับอยู่พัทครับ
เฮลิคอปเตอร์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 ครับ
พัทยา ผมจะบอกวิธีเป็นชินจังครับอย่างแรกยืนขึ้น
ครับ ยืนขึ้น
หันหลังให้กล้อง
หันหลังให้กล้อง
ถอดกางเกงและสายก้น ลุงเอครับจะบอกผมได้ยังว่าห้องน้ำไปทางไหนปวดฉี่ไม่ไหวแล้วบอกผมเหอะห้องน้ำไปทางไหน
น้อง มึงมาถามห้องน้ำในไลฟ์กูมึงบ้าหรือเปล่า
มาเป่ายิงฉุบกันครับ ดูนะครับคนดูแค่ชวนเป่ายิงฉุบมันก็จะทุบกุซะแล้วเอเปลี่ยนไป
น้องกูไม่ได้จะทุบมึงคนง้างเป่ายิงฉุบมันต้องทำอย่างนี้ก่อนน้องกูไม่ได้จะต่อยมึงน้องกันเลยนะครับ
ใคร ลุงเอครับใครๆก็บอกว่าผมเป็นคนมีพรสวรรค์
ในหมื่น เฮ้ยจริงเหรอ เรื่องอะไรอ่ะ
ใช่แล้วครับผมชูวู่วันละ10น้ำ
โอ้โหมึงต้องภูมิใจใช่ไหมเนี่ย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย มุงจะยืนทำไมมันเคารพธงชาติไปแล้วงัวจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแน่ วันนี้คอสเพย์เป็นโกแก่อิ่มงูเหลือมหรอครับลุง
น้องโกแกไอ้งูเหลือมมึงเถอะ
ลูกชิ้นมีหูไอคางไข่หมาไอหน้าพิษบลูไอโคย39ไอขี้รากขึ้นหัวไออ้วนตัวบวมหยอกหยอกครับรักนะ
เดี๋ยวนะ มึงรักกู
ลุงเอขากบอะไรวิ่งเร็ว TIK
กบอะไรวิ่งเร็ว
TOK TIK TOK TIK
กบลันกบสปีด
TOK ตอบสิคะ TIK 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 TOK เฉลยกบขี่รถมอไซค์
กบ กบป๊อบ เนี่ย
ด่าทำไมหนูเสียใจนะ
อีไม่ด่าได้ไงกบบ้านป้ามึงขี่รถมอไซค์เถอะ
น้องเอครับพ่อแม่ผมเสียแล้วครับเพราะโดนคน
ให้ป้ามึงตอบก็ไม่ถูกเลยชีวิตนี้
ลุงเอครับบองหลาผมหายครับมันลีออยเข้าไปในรูบงลุงช่วยโก้งโค้งลวงเอาออกให้หน่อย
เนี่ยบองหลามันหายอีกอะเดือดร้อนกูอีกบองหลาหาย
ลุงเอครับตอนนี้ผมมืดมิดไปหมดเลยผมจะกลายเป็นเทพในเงาไหมครับ
ครับ เฮ้ยทำไมอะ
I am Atomic
I am ไปเค็ม
รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถอะไรเย็นติ๊กตอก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 รถขายน้ำแข็ง
รถเบนซ์รถเบนซ์
ไก่ใช้ดีมากครับผมซื้อมาให้แม่แม่บอกใช้กับครกหินดีมากตำพริกตำกระเทียมดีมาก
เห็นไหม น้องตำพริกกันตำกระเทียม
ลุงเอหลวงรู้ไหมครับว่าที่ลุงหัวร้อนบ่อยๆเพราะอะไร
ลุงไอ้รวม ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เพราะนรกจะกินกระบาล
ก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ
ลุงครับขอวัดความรู้สุภาษิตไทยหน่อย
ได้สุภาษิตได้
ช้างตายทั้งตัว
เอาใบบัวปิดไม่มิด
มุงไม่เรียกกรมปศุสัตว์อ่ะ
ผิดอีกกู
หาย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 สมองเอหาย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 ร้องสิแอ
อะไรหายกันสมองกูหายกัน เป็นเฮียอะไรน้อง กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
งัว
เอา
เป่ายิงฉุบกันครับใครแพ้28123กันไกล
เสมอไอ้ควาย
อ้อลืมบอกเสมอ38ครับทำไมครับเอ้าทำไมขอโทษครับ ลุงเอครับผมเสียแขนไปข้างหนึ่ง
กูยอมแพ้ดีกว่าไอ้
รู้มากหนึ่งแต่ก็ใช่แล้ว
มึงพวกมึงอะรู้มากไอ้
ผมลุงเอมอบความสุขให้คนมาเยอะแล้วผมขอมอบหุ้น
ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวน้อง
55% ให้ลุงครับ
เฮ้ย
หยิบโทรศัพท์มาครับหุ้นดิไอคอน
มึงให้หุ้น ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าอิดิคอนไม่เอา
ลุงเอคะหนูจะทำไงดีคะหนูเครียดมากค่ะหนูเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชมว่าหนูสวยค่ะอี
ครับ เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเครียดเรื่องอะไรอ่ะ อีมึงเหนื่อยของตัวเองเตอร์หน่อยนะ
สอบรถบัสรถเบนซ์รถขายน้ำแข็งรถอะไรเย็นติ๊กตอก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 รถขายไอติม
รถน้ำขายน้ำแข็ง รถขายน้ำแข็ง นั่นนะ ไปตอบไปน้องไป
ลุงเอให้ทายปลาอะไรเร็วที่สุดติ๊กตอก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 เฉลยปลาพ่องมุงตายไอ้ควายไอ้งัวพ่อมุงสิพ่อมุงสิขอทดสอบความฉลาดหน่อยอย่างกล้วย
ปลาจรวด ได้ครับ บานาน่า
เก่งมากแล้วมังคุดละ
มังคุด
ไหนว่าตอบได้บุ๊กงัวเอ
กูจำไม่ได้
ตั้งเอครับจริงจังพรุ่งนี้ผมออกทะเลครั้งแรกผมจะวันพีซให้เจอยังไงใช่แล้วครับผมคือลูฟี่
มังคุด ทับศัพท์เปล่า ไปไกลไปรู้มึงไง
สวัสดีค่ะลุงเอมี่แฟนยังคะ
เบียวยันพระถังอ่ะ ยังเลยค่ะ
หนูมิวขอจีบนะคะหนูชอบพระนอกเครื่องแบบมากค่ะรักค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ มึงเลยสัตว์พระนอกเครื่องแบบ
ลุงเอครับนักร้องคนไหนไม่เคยโดนยุงกัดครับติ๊กตอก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 เฉลยโอมซอฟเฟล
ครับ มีด้วยนักร้องไม่โดนยุงกัดใครวะ โอมซอฟเฟลนะครับน้อง
ทำไมลุงไม่เอาข้าวไปทำลุงเอครับผลไม้อะไรยูในห้องนอนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองกองครับลองกองย้อนไปในวันที่มีความสุข
ครับ ผลไม้อยู่ในห้องนอน
ไอพวกอกหักนอกจากท่าเฮลิคอปเตอร์แฟนกับคนใหม่ยังใช้ท่านกหัวขวานเจาะต้นไม้ด้วย
น้องกูให้พ่อคิดแต่กูทำไม่เป็นหรอก
ทางลุงเอสามารถดิ
นกหัวขวานเจาะต้นไม้อ่ะลองดู
คือลุงเอจะให้พวกเราโดขิงกันทีละพันทีละหมื่นเหมือนกับพี่เอกดูลุงเอครับลุงเอรู้จักไอนัทไหมครับ
ครับ นัดอะไรวะ
นัดเดียวพ่องตาย ชั่วด้วยผมโดนขโมยได้ข่าวว่าลุงเอศึกษามาทั้งวันทั้งคืนแต่ความจริงนอนไถติ๊กตอกทั้งคืนก็บอกมาเถอะค่ะ
เห็นไหม จริง <laughs> รู้มากนะมึงเนี่ย
ลุงเอสุดหล่อขาขยับรถให้หน่อยค่ะคันตีนค่ะอีมุงมาเหอะว่าอยากโดนมานานละสมองน้อย
จ้าปามโกจ๋า คันไหนคะ
ลุงเอเตรียมรับนภาลังคลื่นเต่าอาอาอา
กูต้องมา
ปัญญาอ่อน
เอา
เตรียมเต้นนะครับ3 2 1 Skibidi Toilet Skibidi Toilet
เอา
นั่งหำเล็กถ้ายืนหำใหญ่แต่เบี้ยว
ยืน
หมออะไรเหมาะกับลุงเอครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกถูกครึ่งหนึ่งครับต้องมี56ด้วย
หมอยั่วหมูยอกูรู้อีก เรื่องนี้สำคัญอยู่
ลุงเอครับลุงเอผมมีเรื่องจะมาปรึกษาครับ
ครับ ว่า
เวลาใส่ถุงยางต้องครอบไข่ด้วยไหมครับ
เนี่ยเรื่องปรึกษามันอะมึงดูดิ
ลุงเอครับกระป๋องสีฟ้าข้างลุงคืออะไรครับขอดูหน่อย
ชาวนา
ยัดเลย
นี่ครับ ให้มึงยัดเถอะกิจ
ลุงเอครับลุงเอครับอวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยครับ
ครับ ครับ ชื่ออะไรอ่ะอุ้ยแม่งเดี๋ยวเข้าไม่ได้
มูซือไกรชื่อกู ลุงเอครับเมื่อวานจิบรีหวานไหม
ครับ หวานครับ อะไร จิบมึงเถอะกูไม่กินน้องแอลกอฮอล์ทอง
ลุงเอครับลองอะไรคิดถึงสัตว์น้ำเฉลยลองมองย้อนไปในวันที่มีปลาดุก
ครับ
แทงจีบจวงแทงจีบจวงแทงจีบเบลคนสวยมาแล้วค่ะลุงเอค่ะยืนหน้าแล้วยิ้มหน่อยค่ะเมื่อบอกแล้วว่าอย่าประหยัดยาสีฟันไงคะ
เนี่ย เฮ้ยน้องเบล ได้ค่ะ
ลุงเอครับดาราคนไหนลุงเอคะหนูมีอะไรจะบอกคือหนูท้อง
มึงตบกับกูไม่อีเบล เฮ้ย ท้องใครอ่ะ
เสียค่ะไปกินยาก่อนนะคะ FC ลุงเด้ง
ไปซะอีสัตว์ไป
เบลคนสวยเองค่ะอยากสอบถามคนดูค่ะไอชินจังเบาหวานนี่มันโง่จริงหรือแกล้งโง่คะ
เฮ้ย ค่ะ
อี
ตาย
พี่เอขยับรถให้หน่อยค่ะ
คันไหนคะน้อง
คันไม่ไหวแล้วค่ะ
อี
มาเลียให้หน่อยหนูเป็นตกเขาผ่านแต่ความน่ารักของลุงดึงเอาไว้
มึงใน
Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Já cantei barabará, já cantei berê, berê, já cantei o tchu, tchá, tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá, tchá, tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar.
ลุงเอครับมี เมาส์หนึ่งกดฮิปโปไหมครับ
Esse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Ah, delícia.
ลุงเอครับผมเสียแขนไปข้างหนึ่ง
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
รู้มากอีสัตว์เอาไปแปะ
เอาอี เออ
แต่ก็ใช่แล้วครับผมคือแชงคู รู้ไหมทำไมโกโจปิดตา
ทำไมวะ เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันไม่อยากเห็นความโง่ของมะรึงไงไอ้โล้นไอ้ควาย
โอ้น้องโกโจปิดตาไม่อยากเห็นความโง่ของเองคิดดูดิ
ลุงว่ารถที่วิ่งเร็วๆแข่งกับคนใครจะชนะ
รถจะดิ
เฉลยคนเพราะรถไม่มีคนขับแห่
ไปถามมึงลองนะน้องนะมุกอย่างเงี้ยหน่อย
ม้าอะไรพูดไทยไม่ชัดครับติ๊กตอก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 เฉลยมาเม็ดเน็ตครับพ่อง
มาอะไรพูดไทยไม่ชัดวะ มาเม็ดเนตนี่ครับมาพุทธ
ปลาอะไรบินได้ติ๊กตอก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 เฉลยเครื่องบิน
ปลาดาวเทียม ปรากฏว่าเป็นนก เนี่ยไปเฉลยแม่งฟังลองดูดิแม่งไม่ด่ามันค่อยมาบอกกูนะ
ผมเป็นนักกีฬากระโดดสูงครับผมกระโดดสูงกว่าภูเขาไฟฟูจิเพราะภูเขาไฟฟูจิกระโดดไม่ได้
ครับ
ลุงครับคอมที่ดีต้องไออะไร ครับ
I have CPU ครับ
I have CPU พ่ออะ
พ่อมึงเถอะครับ
อย่ามาหยาบคาย
ขอโทษครับ
หยุดครับผมมาจากหน่วยสวาทยกะมือขึ้น ถ้าเป็นเกย์
ไม่ยกดีกว่า
ถ้าเอามือลงเป็นควายหันซ้ายทำไม
เอา
ยกจีบีดขึ้นมา แล้วกินโชว์ให้คนดูแล้วต่อยโชว์ทำไปเพื่ออะไรหุบปาก
นั่นน่ะสิ เอาได้แต่หูปากอยู่นั่นน่ะ
คอมที่ดีต้องไออะไรครับ
I have CPU ครับ
I have CPU พ่ออะ
ถูก เอา
อย่ามาหยาบคาย
มึงขยับ
ไม่ต้องไหว้ไอโล้นอ้วนเอ
30แล้วอ่ะ
รับจ้างฝึกสอนนักเรียนโอคาเงะสนใจกด1
เป็นที่อะไรวะภาษากู
ได้กริ๊ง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 
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
โหลพ่อมือเงอะ
พ่อมึงเถอะ
อ้าว
เอา
อีซาด
มึงไอสัตว์
เมื่อเที่ยงผมไปสั่งตำป่าแต่แม่ค้าบอกไม่มีนะป้าบอกร้านป้าอยู่พระราม
อ้าว
9นะลูกมีแต่ตำเมือง
ตายโง่ๆว่า
ลุงเอเคยนึกคลื้นใจไหมครับเดินเข้าไปในอาณาเขตของโกโจแล้วเกาไข่ให้โกโจดูไหมครับ
กูอุตส่าห์ไปถึงอันเนี้ยกูเดินนะ โจโคแบบตึงเลยโจโคโจตึง
รับฝึกสอนนักเรียนโฮคาเงะ
ดังตึงเลย
เป้าหมายของเราคือรวมตัวกันไปเปิดศึกกับคาเซคาเงะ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 
เนี่ยกูยังไม่จบโจโคเลยนะมึงไปทางนี้อีกแล้วเนี่ย
ลุงเอครับผมรักเฟมบอยคนหนึ่งครับชื่อว่าเรนผมควรทำไงดีผมอยากเอาจูดียัดเขาด้วยครับ
กูสับ
อยากเห็นกินจีบีดสีชมพูอะครับอ๋อเขาเน้นกินป่องเดียวทั้งไลฟ์พลก็สีเดิมตั้งอยู่ ลุงไปดำนามาหรอครับเห็นปลิงควายเกาะตรงคิ้ว
ทำไมอ่ะ ปิงควายพ่อมึงเถอะน้องคิ้วชินจังไม่รู้จักเหรอ
นี่เราโรงเรียนโฮคาเงะนะเราจะขอเปิดศึกสู้กับโรงเรียนโจรสลัดนายจะรับคำท้าเราไหม
ครับ มึงอย่าเบียไปมั่วไอ้ควาย
กริ๊งกริ๊งกริ๊งฮัลโหล
ฮัลโหล
โหลพ่ออะไม่ได้โทรหามุงจะรับทำไม
พ่อมึงเถอะน้องครับ
พ่อมุงดิต่อยกะกูไหม
เอา แปลงร่างไปเตะหัวพ่อมึงเลยไอ้สัตว์
นี่งงผมโทรมาแจ้งข้อกล่าวหาคุณเอเปิดเว็บพนันและเป็นบอสของเดอะไอคอนโปรดหันหลังและหันมา
กิเลเทิลน่ะ มึงอย่ารั่วน้องเดี๋ยวตำรวจก็จับกูจริงๆขึ้นมาไอ้ควาย
ลุงเอครับมดอะไรหาย
ครับ หมดแล้วกูรู้
รู้ดีอีกไอสัตว์
มึงไอ้สัตว์
ให้กูด่ามึงก่อน
เออ
ทีงี้จำได้ทีคนดูเขาสอนไม่จำไอซัส
<laughs>
ปีอะไรอร่อยสุดครับ
ปีโป้
ปีโป้พ่ออะ
พ่อมึงเถอะ
อย่ามาหยาบคาย
ขอโทษครับพี่
ไม่ต้องขอโทษไอโลนเอ
<laughs>
บาท20บาท30 40บาทผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
มุงจะขึ้นไปทำไมกรูอยู่ชั้นหนึ่ง ยูเกโรชูร้องพร้อมกันยูโกรชาร้องหาพ่อหรอกูชวนคนดูไองัวอย่าเสร่อ
ดูแกเลยชู
หุบปาก
กูแม่งทำเฮียอะไรไม่ได้เลยในไลฟ์เนี่ย
กริ๊งกริ๊งกริ๊งฮัลโหลโทรมาจากสรรมภากรนะครับพอดีคุณเอค้างชำระภาษาเป็นจำนวนเงิน2 ล้าน
ฮัลโหล วางแม่งไอ้สัตว์ กระทืบโทรศัพท์ด้วยจะได้ไม่ต้องโทรมา
ลุงเอครับรู้ไหมทำไมจอห์นวิกถึงตัดนิ้ว
ครับ ทำไมวะทำไมจอห์นวิกตัดนิ้ววะ
เพราะถ้ามันตัดคู่เหวยมันจะเยลุงไม่ได้ไงอีซัส
ครับ
ลุงค่ะวันนี้หนูซื้อทุเรียนมาว่าจะซื้อไปให้ลุงเอแต่หนูลืมไปว่าลุงมีทุเรียนอยู่ที่ฟัน
ขา เฮ้ย ทำไมอ่ะ มึงตบกับกูไม่อีสัตว์
ลุงเอคะถ้า
ครับ
Minecraft เล่นยากลุงเอลองกดอันนั้นดูค่ะ
กดอะไรคะ
กดออก กริ๊งกริ๊งกริ๊งฮัลโหลจากสัมภากรนะอย่าวางนะฟังก่อนพอคุณเอค้างชำระ2
ฮัลโหล
ล้านบาทรบกวนชำระ
เดือไม่ควาย
อีกทีนะคะลุงปลาอะไรตกใจ
ฮะ ปะไว้
ปลาดุก
ทำไมอ่ะ
อุ๊ย ลุงเอครับแม่อบปลาอยู่ในครัวอยู่ดีๆแม่ก็เต้นแม่อบปลาไรติ๊กตอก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 อบปลากังนำสไตล์
ครับ เอ้า แม่อบปลาอะไรวะอยู่ดีก็เต้น
ด่าไอเก็ตหน่อยครับบอกเลิกใจไรได้แล้วขอดังๆ
โอปากังนำสไตล์เอ sexy lady บับ
ลุงเอครับนักเตะคนไหนมาล่าคนแร
บับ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  บับโอปาอะไรโอปากังนำสไตล์โอ้ย
กเฉลยเปาโลดีมาล่า
sexy lady บับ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 อุ้ย
หันซ้ายหันขวา
สัตว์ ลื่นถุงเท้า
ยิ้มหน่อย มองกล้องกินจีบีดขอบคุณที่ทำตามแต่ที่หลังไม่ต้อง
โอ้ย
นายปรีชาทางเรามาจากสรรพากรเราขอเชิญท่านมาอธิบายเส้นทางที่มาของเงินหน่อยครับ
A few moments later.
โกติหม่ำจกมกณเดชน์ 3คนนี้ลุงว่าลุงเหมือนใคร
กับเขาเนี่ย ณเดชน์
แม่อีอ้วนหน้ายังกะนรก ลุงเอลอง NPC วันนี้ลุงเอหล่อจังครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนปลาดุกเป่าเค้กเลย
เรื่องมึง จริงเหรอครับ อยู่ยังไงปลาดุกเป่าเคฟมึง
ลุงเอช่วยด้วยครับแฟนผมมีชู้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แต่ช่างมันก่อนผมอยากซอยรูลุงเอ
นั่นแหละมึงสมควรที่แม่เมียงไปมีชู้
ลุงเอครับจะจัดงาน meeting ดูงูเหลือมลำเบ่งกับเกเท่าภาคใต้วันไหนครับ
ฟังไม่ทันโทษที น้องงานพ่อมึงเถอะงูเหลือมลำเบ่งเฮียอะไรครับ
ลุงเอครับผมจะไปตามล่าหาผลปีศาจลุงเอสนใจลูกเรือผมไหมครับ
ครับ มึงอย่าเพ้อน้องไอ้เฮียกูจะประสาทแดกกันอยู่เนี่ยกูไม่ได้โง่ขนาดนั้น
ลุงสวัสดีเอเราคือ NPC นะหยุดคลุมถุงชนเราสักทีเราอยากมีเสรีภาพของตัวเองบ้างไอโลน
ครับ เนี่ยพอกูจะทำดีๆเนี่ยมึงก็บอกกูบาปมั่งอะไรมั่งมึงเอายังไงวะเรื่องว่าเสกพ่อมึงเถอะนี่เสกไม่อยากว่าจะไปพานทีอยากไปพานเท
ตอนนี้ เฉลยมาทาสี
พแต่อยากไปพานเทพ
ลุงเอครับพรุ่งลอยกับผมไหมครับก่อนลอยต้องซอยตากนะครับ
แน่ นอน ซอยตากเฮียอะไรมึงอ่ะอย่าไปเกยเรื่องเข้าวอนเข้าก่อนเจอเอาตัวคุย
ทดสอบระบบคางแฝด หยอกเล่นไม่ได้เลยหรอ
อยู่ที่พันเทพนี่เสกไอสัตว์นี่เสกต้องอย่างนี้เสกต้องทีกีตาร์ เสกนี่เสก
ลุงครับขอยืมผมอาจจะไม่ได้ดูลุงแล้วนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะครับพอดีว่าแบตจะหมดแล้ว
มาดิวะไอ้เหี้ย
ลุงเอครับข้อมูลผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับที่ชื่อครีมกันแดดเพราะเคยกันแดดแล้วมันอดใจไม่ไหว
เดี๋ยวกูมาน้อง น้อง
ลุงเอขา
ขา
คือหนูมีอะไรจะสารภาพค่ะ
รักลุงเอเหรอ
ว่า
รักลุงเอ
หนูขอยัดรู singularity ของลุงเอได้ไหมคะ
รู้พ่อมึงเถอะอีดอกซอธรรมแตงซังนะครับ
ลุงเอฟังนะลุงเอฟังนะลุกขึ้นหันหลังแล้วไปจีบรี
ฟังอยู่ครับ เฮ้ยชอบเลยอันนี้แห้งคอแห้งอยู่พอดี
หนูไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วค่ะ
เนี่ย ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ลุงเอรู้จักไมเม็ดเน็ตไหมคะ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอีสัตว์
ลุงเอคะ 1,000 บาททำอะไรได้บ้างคะไม่ต้องหันมากูไม่เอาเงิน 1,000 มาโดเนทให้คนโง่ๆแบบมุงหรอกค่ะ ลุงเอครับบอกลุงเอครับนี่จะเป็นโดเนทครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะเป็นเฮียไรล่ะครับตังกูโหมด
ครับ ว่าไง
หันมาทำไม
อ้าว
ไม่ต้องพูดโด
อ้าว
ดีมากครับ บักขัวลุง
ครับ
ลุง
ครับ
ลุง
ครับ
ลุง
นี่ทำเฮียเลยครับ
ขึ้นเสียงทำเยไรบักหัวเธอ
ขอโทษครับ
จูกากาจูกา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 จูกากาจูชะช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 ูชะผมมีวิธีทดสอบ IQ ครับทำตามนะลากลิ้นออกมาแล้วเอานิ้วโป้งทั้งสองข้างแตะลิ้น ดม ลุงนิ้วโป้งถ้าลุงชอบชักว่าว
กันวะ เออกูชอบ
เอานิ้วลงหำเล็ก
อ่านเล็กแล้วชักว่าวด้วยเออกูนี่แหละ
สวัสดีค่ะคุณปรีชาวัฒนาติดต่อจากงานสัมภากรค่ะสะดวกเข้ามาชำระภาษีย้อนหลังวันไหนคะ
สวัสดีครับ ลุงเอขอโทษจริงนะครับน้อง มึงเป็นเฮียเลยนะเดี๋ยวเขาจับกูจริงมึงจะไปพูดเป็นเล่นนะครับ
จูจ้าจูจ้าจ้าจูจ้าจูจ้าจ้าจูจ้าจูจ้าจ้าจูลุงเอทำตามที่ผมพูดนะครับตบมือแลบลิ้นมองคิ้วตัวเองเหมือนเด็กปัญญาอ่อน
ได้ครับ
สวัสดีครับครับทำไมเอ้าทำไมเอ้าอีกละผมไม่ได้ดักอนาคตลุงเอหล่อเกินกว่าใครมิอาจมีใครเทียบได้เทพพระบุตรสุดซอยอยากไปนอนเกาไข่ให้ทั้งคืน
ครับ เอา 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 เฮ้ย น้องไม่ต้องนอนเกาไข่ให้กูหรอกไอ้เหี้ยกูเกาเองได้กูเป็นสังคังอะ
ลุงเอครับลุงเอผมท้อมากผมไม่รู้จะปรึกษาใครผมเลิกกับ
เป็นอะไรกัน เฮ้ย
My Mate Nate แล้วครับ
น้องกูจะอ้วกเป็นมาไม่เน็ตแล้ววันนี้มึงเป็นเหี้ยอะไรกันมาไม่เน็ตเน็ตพ่อมึงเถอะ
เมื่อวานผมไปบ้านผีสิงมาเปิดประตูเข้าไปผมตกใจเลยครับรู้ไหมผมเจออะไร My Mate Nate ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ เจออะไรวะ กูจะรั่วกับไมเม็ดเน็ตถ้าคนในหมู่บ้านดูอยู่กูขอโทษ
ลุงเอครับกว่าขีดล่างคูณดอกจันดอกจันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันบอ
กูหลุดไปหน่อย กูโมโหมาไม่เน็ตกันเยอะกูโอ้โหตะโกนซะดังลั่นแบบเสียงก้องเลยปล่อยไหลไว้อย่างนั้นเลยไอ้สัตว์
ว่ากว่าจะได้ตีก่อนนี้กินข้าว 3 มื้อกาแฟแก้วหนึ่งพอรู้จักกูได้กินแค่2 มื้อกาแฟก็ไม่ได้กินมาโดมุงเนี่ย ลุงเอครับผมควรจะย้ายบ้านดีไหมครับข้างบ้านเสียงดังมากครับมันตะโกนไมเม็ดเน็ตตะกี้
น้องไม่ใช่ครับ
ลุงเอครับเห็นดาบข้างล่างในช่องไหมครับถือขึ้นมารู้จักไมเม็ดเน็ตไหมครับ
น้องมึงเป็นเฮียอะไรกับมันไม่เน็ตนักหนาเนี่ยกูจะไปบ้าแล้วเนี่ย
ลุงเอครับจีบลุงเอขาหนูจีบลุงเอได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ลุงมีอะไรบ้างคะนอกจากความดันเบาหวานโรคปัญญาอ่อน
มึงไม่ต้องจีบกูหรอกไอ้ลกอ่ะ
เตรียมตัวเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในรูเอกราชและความเสียสละของรูบงเอ
รูบงพ่อมึงเถอะน้อง
เอครับระหว่างไมเม็ดเน็ตกับมาเมสวนลุงเออยากสวนรูอัศจรรย์ใครครับ
แม่งมาไม่สวนอีกไอ้เหี้ยนี่เลยอ่ะ
พวกมุงอะไรก็
ดูดิ
My Mate NATE
เออ
1 คำก็ My Mate Net 2 คำก็
เออ
My Mate Net 3 คำก็
เออ
My Mate Net แล้วลุงรู้จัก
เออ
My Mate Net ไหมครับ
น้องกูจะแปลงร่างให้พวกมึงบ้าได้นะเนี่ย
ลุงเอคะช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมคะ
คันไหนคะ
คันทีนคะขอถีบยอดหน้าทีนึงได้ไหมคะ
เอออีสัตว์
สุจ้าตกไปบ้านสาวควรไปกดกริ่งขอคืนไหมครับ
ไปติดภูเก็ตพี่นะน้อง ภูเก็ตหรือว่าเรื่องอะไรครับ
อยากแลอยากลุ่มอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ฮ้างกับสาวตาคม ลุงเอยืนไว้อาลัยน้องผมหน่อยครับมันเอาตู้บี้ยัดให้ขวดรีโอจนเอาออกไม่ได้ สกิบิดี้ชูสกิบิดี้ชาสกิบิดี้ชูชาชาสกิบิดี้ชูสกิบิดี้ชาชาสกิบิดี้ชูชูสกิบิดี้ชาชาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไข่วิ่ง ลุงเอครับผมเศร้ามากครับเพื่อนผมชื่อซูมเสียแล้วครับพี่เอเขาหนูกลัวตกนรกจังเลยค่ะช่วยพาหนูขึ้นสวรรค์หน่อยได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนูอายุ12
เฮ้ยทำไมเหรอคะ เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวเรียนก่อนดีกว่าน้องประสาทเด็กนะเนี่ย
ลุงเอครับลุงเอครับผมเศร้ามากเลยครับเพื่อนผมชื่อซูมมันเสียแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียสล็อต
เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ลุงเอครับทำยังไงให้สกิบิดี้ไปเตะบอลกับเนมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสกิบิดี้ลีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูรอสลัดโสดมา10
มึงไปไกลๆตีนกูไปพวกเด็กเปรตเนี่ย
ปีคิดว่าชาตินี้ยังไงก็ยังพอมีหวังแต่ให้กูรอมุงตีมังกรแม้แต่หวังยังไม่มีเลย พวกฟลัดนี้ได้แค่เบนอย่างเดียวหรือครับ
มันได้อย่างเดียวแค่นั้นนะครับน้อง ครับ
ช้างขออนุญาตกินอ้อยนะกรอบกรอบกรอบกราบกราบกราบกุบกุบกุบควากควากควากจูบจูบจูบแก๊กแก๊กแก๊กสวบสวบสวบพ่อมึงตาย
แม่ง
กบมาอบอบแอบอบอบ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 
กูอยากให้ใครเกิดมาเป็นลุงเอสัก3 ชั่วโมงไอ้เหี้ย
ลุงเอช่วยด้วยงู